สวัสดีครับ วันนี้ผมมานำเสนอ Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า S ปี สองพันสิบแปด นะครับ คันนี้นะฮะเป็นตัว แคป เกียร์ธรรมดานะครับ รถมือเดียวนะครับผม สภาพเดิมๆนะครับผม เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ น็อตฝากระโปรงเดิม นะฮะคานทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เราลองมาดูรอบๆคันนะครับผม ข้างหน้านะครับเป็นไฟแบบธรรมดานะครับผมแบบหลอดฮาโลเจนนะฮะแล้วก็จะมีไฟเลี้ยวนะครับอยู่ข้างๆนี้นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะฮะไฟตัดหมอกนะครับผมก็สามารถใส่เพิ่มเข้ามาได้นะครับ เป็นช่องไฟตัดหมอก ส่วนยางนะครับผมก็จะเป็นยางแบบล้อกระทะนะฮะ ยางนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นขอบ สองหนึ่งห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ หนึ่ง อาร์ หนึ่งห้า นะครับผม โอเคนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ตรงจุดนี้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น กระจก นะครับ เวลาจะปรับนะฮะได้สี่ทิศทางนะครับผม นี่เลยนะครับ ใช้มือกดนะฮะ นี่เลยนะครับ ลองมาดูนะครับผม ส่วนแคปข้างหลังนะฮะ นะครับ ตรงกลางก็จะเป็นไฟเบรกนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นไฟ ไฟไฟเบรกนะครับผม ตรงกลางก็จะเป็น ไฟเลี้ยวนะฮะ ส่วนข้างล่างสุดก็จะเป็นไฟถอยนะครับ อ่า ข้างหลังนะครับผม Isuzu นะครับผมจะไม่มีนะครับผมจะไม่มีนะครับ นะครับ ตัวใหม่นะฮะไม่มีมานะครับผม นี่เลยนะครับผม ส่วน Max Liner นะครับ ก็เป็นยี่ห้อ D-Max โดยตรงนะครับผม เดี๋ยวเราลองมาดูข้างในกันบ้างนะครับ ข้างในนะฮะ เปิดมาปุ๊บนะฮะ ก็นี่เลยนะครับผม เห็นเบาะนะครับ เป็นเบาะกำมะหยี่นะครับ มีปีกด้วยนะครับ นี่เลยนะฮะ แล้วก็แคปนะครับ เปิดเบามากนะฮะทุกคน นี่เลยนะครับ ก็ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับ เป็นข้างหลังก็จะเป็นที่นั่งแบบหนังนะฮะ แล้วก็แม่แรงนะครับ ก็จะอยู่ข้างล่างนี้นะครับผม ยางอะไหล่อ่าแม่แรงนะครับ ยางอะไหล่ก็จะอยู่ใต้กระบะนะครับผม ส่วนพวงมาลัยนะครับผมก็จะมี option ให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ระบบ ABS นะครับผม แล้วก็ถุงลมนิรภัยคู่หน้านะครับ นี่เลยนะครับ ส่วนกระจกนะฮะก็จะเป็นกระจกแบบออโต้นะครับกดปุ่ม
กับการใช้การปรับตัว
นะฮะ
ในเรื่องของภาวะ
เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทดูนะครับทุกคน
แบบนี้เป็นอย่างไรนะครับความท้าทายรูปแบบใหม่เข้ามาโดยตลอดเวลา
ดูเกียร์ก่อนนะฮะ นี่เลยนะครับ
ระดับโลกนะครับ
แอร์เย็นมากนะฮะแล้วก็มีช่องใส่แผ่น CD นะครับแล้วก็ช่องที่เสียบ USB นะครับทุกคน
มีคุณภาพชีวิตและความปลอดภัย
อันนี้ก็จะเป็นเบรกมือนะครับ
ของการประชุมเอเปกในปีหน้า
นี่ครับคลัตช์ก็คืออันนี้ก็จะเป็นที่ปรับ ปรับเบาะนะฮะคลัตช์เหยียบคลัตช์นะฮะ
และนี่คืออีกหนึ่งเสียงสัมภาษณ์ของคุณปริรัตน์
อันนี้เบรกมือนะครับทุกคน
อภิรัตน์
เกียร์เนี่ยเกียร์ถอยจะอยู่ข้างหน้าเกียร์หนึ่งนะครับ
ผู้อำนวยการ ระหว่างประเทศ
นี่เลยนะครับ
เศรษฐกิจ
ก็คือ
ประเทศในส่วน
ก็คือถ้าใส่เกียร์หนึ่งก็ปกติเนี่ยฮะดันไป
ประเทศเรื่องราวของการเป็นเจ้าภาพ
นะครับ นี่ฮะ
เอเปกของประเทศไทยในปีสองพันห้าร้อย
ช่อง เปิดใส่ของนะครับผมอันนี้ก็จะเหมือนเป็น
ห้า ในช่วง
เขาเรียกว่าเป็น
ไปขอเชิญรับฟัง
เป็นช่องนี่ฮะ
ราวดีๆจาก
ถ้าถ้า Fortuner จะเป็นที่ช่อง ช่องตู้เย็นนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นที่เสียบ นะครับ
พลัง
แอร์ก็จะนี่เลยนะฮะ
พลังราชนาวี
ถือว่าเย็น
ขอเชิญร่วมติดตามข่าวสารภารกิจและเรื่องราวที่น่า
นะครับ พวงมาลัยนะครับผม
เรือ
นี่ฮะก็สามารถปรับได้ข้างล่างนี้นะครับ
มา ด้วยการกดไลค์กดติดตาม YouTube Channel กองทัพเรือ
เดี๋ยวผมจะลอง
เนวี่
ออกตัวดูนะครับทุกคน
มาอัปเดตข่าวสารและร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับกองทัพเรือเพื่อประชาชนเชื่อมั่นและภาคภูมิใจ
นี่ครับ เดี๋ยวจะลองออกตัวดูนะครับทุกคน นี่ครับพวงมาลัยนะครับ สามารถวิ่งได้มือเดียวก็ได้นะครับ นี่ครับ ก็ไม่ค่อยหนักเท่าไหร่นะฮะ ใครที่สนใจนะครับ ทักมาได้เลยนะครับผมยินดีให้ข้อมูลรูปรายละเอียดเพิ่มเติม อันนี้ก็จะเป็นรถมือเดียวนะครับ
นี้ชนิดสังกัดทหารเรือความวนอุทยาน
อือฮึ วันนี้ผมขอตัวลาแค่นี้ก่อนละกันขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม
ข้อมูล ของชาติทางทะเล
สวัสดีครับ
อวกาศและที่ดูแล